จงฟาดฟัน ไปพร้อมจันทรา จงหายไปซะ
นี่ต่อไปเราฮิวต่อครับฮิวต่อเสร็จฟันของอีวานก็ได้ แล้วก็ฟันของเซอินต่อ อันนี้ต้องบอกว่าผมลงครั้งแรกนะครับ เป็นการผ่านครั้งแรก ลูกน้องเขาเนี่ยมันจะมี skill ตีติดเลือดไหลครับ แต่ว่ามัน มันไม่ค่อยแรงนะ ผมก็เลยไม่ได้อธิบายเพิ่มเข้าไป แถมตัวฮิวเราก็มีค่อนข้างเยอะ อ่ะทีนี้ก็จบแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหอคอยแห่งบททดสอบนะครับ การผ่านหอคอยแห่งบททดสอบชั้นที่แปดนะครับ ซึ่งชั้นที่แปดเนี่ยเราจะเจอกับตัว โรซี่นะครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ผู้ปีกวิเวก เดี๋ยวเรามาดู ความสามารถของเธอก่อนว่าเธอเป็นยังไงบ้าง เธอเนี่ยโจมตีเวท สองพันแปดร้อย นะครับ พลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย เลือด สามแสนเก้าหมื่น ก็ ตีเป็น สี่แสน ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อัตรา critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตี แปดสิบ ซึ่งความเร็วในการโจมตีเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ และพอความพอ speed รวมกับลูกน้องเธอเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งทีมเนี่ยมันมี มันมีตัวพวกนี้ด้วย มีสมุนด้วย ปกติเวลาเจอด่านบอสอะเราจะเจอแค่ตัวเธอตัวเดียว แต่ว่าอ่าด่านเนี่ยเขาสามารถเสกลูกน้องมาได้ด้วย นอกจากนี้ความสามารถอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มีเพียง speed แล้วก็ เอช พี ต่อมานะครับ เรามาดู skill ของเธอกันบ้างนะครับ ท่าหนึ่งก็คือเป็นการโจมตีธรรมดาครับ จะโจมตีศัตรูสองคน และการโจมตีของเธอเนี่ยก็จะทำความเสียหายเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะลดต้านทานผลด้วยอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้านลดต้านทานผลก็จะทำให้เราติด debuff ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดู skill หนึ่งของเธอบ้าง ก็เป็นการพิพากษาแห่งแสงจันทร์ เป้าหมายคือศัตรูทั้งหมดนะครับ ความเสียหายสองครั้ง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนะครับ แต่ตรงเนี้ยยังไม่เท่าไหร่ครับ ปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ติดสถานะ death หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสาม turn สถานะ death คือสถานะที่เมื่อจะได้รับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี ปัจจุบันของเป้าหมายทุก turn นะครับ แล้วก็จะตายทันทีใน turn สุดท้ายนะครับ เมื่อ death ทับซ้อนกันสองครั้งนะครับ จะตายทันที หมายความว่าเมื่อครบสาม turn นะครับ ถ้าเกิดเราติดสถานะ death อ่ะ เราจะลด เอช พี เรื่อยๆทุก turn นะครับ ตามตามที่ตาม เอช พี ที่เรามีอยู่ แต่เมื่อถึง turn สุดท้ายเราก็จะตายทันที แต่ว่าถ้าเกิดเราติดสถานะ death อีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะตายทันทีเลยไม่ต้องรอ turn อันนี้คือความน่ากลัวของสถานะ death แล้วก็ของโรซี่นะครับ ต่อมานะครับมาดู skill ที่สองกัน skill ที่สองเนี่ยก็ จะเป็นการภาวนาแห่งพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ skill นี้จะเป็นคืนชีพเป้าหมายที่ตายนะครับ ด้วย เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถคืนชีพซอมบี้ของเธอได้เหล่าลูกน้องเนี่ยคืนชีพหมดเลย และความสามารถอีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นการลด turn buff ของเป้าหมายนะครับ ก็คือลด turn buff ของเราเนี่ยทั้งหมดเลยสอง turn อัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ความสามารถในการลบ turn buff นะครับ ก็คือจะทำให้ buff ของเราเนี่ยหายไปสอง turn ก็ถือว่าอะไรที่เรา buff อยู่มันก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ด้วย skill นี้แล้วก็คืนชีพลูกน้อง ก็ค่อนข้างที่จะ combo กันเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดู passive ของเธอกัน passive ของโรซี่นะครับ ก็คือพรแห่งผู้ล่วงลับนะครับ เป้าหมายคือตัวเองนะครับ หากตัวเองเนี่ยเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะติดคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดต่อเนื่องสาม turn นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเลือดเธอเนี่ยโดน damage ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะติดสถานะอมตะนะครับ ก็คือคุ้มกันความเสียหายเนี่ยทั้งหมดสาม turn สาม turn ในที่นี้ถ้าเกิดเรานับกันจริงๆ ก็คือตัวเราห้าตัว แล้วก็ตัวมอนห้าตัว หมายความว่าเราจะเสีย turn ไปทั้งหมด สามสิบ turn ด้วยกัน ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเรา damage ถึงอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลก็ได้ครับ ความสามารถต่อมานะครับ ก็คือเมื่อพันธมิตรเราเมื่อพันธมิตรตายเนี่ยจะลด cooldown สามสิบ วินาที หมายความว่าถ้าลูกน้องเธอตายครับ skill ต่างๆของเธอเนี่ยก็จะลด cooldown ไป สามสิบ วินาที ซึ่ง skill หนึ่งของเธอเนี่ย cooldown เก้าสิบ วิ หมายความว่าถ้าเขาตาย สองตัว สองตัว สองตัวคือ หกสิบ วิ สามตัวก็คือ เก้าสิบ วิ ก็คือ skill นี้จะใช้ได้อีกทีหนึ่ง หรือถ้าเกิดเขาตายหมดเลยพร้อมกันนะครับ skill นี้ก็จะเกือบ cooldown เสร็จเลย เพราะว่าเขามีลูกน้องทั้งหมด สี่ ตัว พอเขามีลูกน้องทั้งหมด สี่ ตัวเนี่ย อ่า สี่ สามสิบสอง ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ หมายความว่าเขาจะเหลือ cooldown แค่ สามสิบ วิเท่านั้นเอง ก็แทบจะ cooldown เสร็จกันเลยทีเดียว หมายความว่าเขาแทบจะคืนชีพได้ตลอดเวลา ต่อมานะครับมาดูความสามารถสุดท้ายกัน ก็คือเมื่อพันธมิตรตายหนึ่งคน ปริมาณความเสียหายทับซ้อนหนึ่ง stack สูงสุด ยี่สิบ stack หมายความว่าถ้าเกิดเราไปฆ่าลูกน้องเขาเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือ เขาเนี่ยจะมีความเสียหายที่ทำต่อเราเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่ง stack ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบ stack ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า damage ที่เขาทำต่อเราอ่ะจะเพิ่มขึ้นแรงมากๆเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโดนอีกเท่าหนึ่งอ่ะ ถ้าทำได้เราก็อย่าฆ่าลูกน้องเขาจะดีกว่าครับ อ่า เดี๋ยวต่อมานะครับมาดูทีมที่ผมจะจัดเข้าไปแก้ทางกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูทีมที่ผมจัดมาสู้กับตัวโรซี่กันนะครับ ตัวที่ผมจัดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลีโอนะครับ มีลีโอ มีอีวาน มีอสุรานะครับ มีลีน่า แล้วก็มีเซอินนะครับ เรามาดู skill ของฮีโร่แต่ละตัวของเรากันบ้างนะครับ ว่าทำอะไรกันได้บ้าง ทำไมผมถึงเลือกพวกเขามา ก็คือลีโอนะครับ มันมี skill คุ้มกัน Death ครับ ซึ่งโรซี่เนี่ยมี skill Death ซึ่งตัวเนี้ยจำเป็นมากๆที่เราจะต้องใช้นะครับ ไม่งั้นเราก็คงจะยืนไม่ถึงนะครับ น่าจะตายก่อนในสาม turn เพราะว่า Death ของเขาเนี่ยติดอัตราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โดนความเสียหายทั้งหมด ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ต้องใช้ล้าง buff แต่ว่าล้าง buff ก็คงจะไม่อยู่ เราเลยผมเลยเลือกที่จะใช้ลีโอนะครับ เพื่อป้องกัน Death นะครับ ส่วนของที่ผมใส่ให้ลีโอนะครับ ก็จะเป็นของยืนใส่อะไรก็ได้ให้มันยืนให้อยู่นะครับ ให้มันไม่ตาย ซึ่งบอสตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ไปฆ่าลูกน้องมันครับ skill passive มันก็จะไม่ทำงาน พอ passive มันไม่ทำงาน skill อื่นๆ มันก็ยังใช้ไม่ได้ พอ skill อื่นๆใช้ไม่ได้ damage ที่เราได้รับก็จะน้อยลงครับ แล้วก็ ความปริมาณความเสียหายเนี่ยก็จะน้อยลงด้วย ดังนั้นถ้าเราไม่ฆ่าลูกน้องมันได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราผ่านด่านนี้ได้อย่างไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ต่อมานะครับมาดูตัวที่สอง ตัวที่สองที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นอีวานนะครับ เพื่อ ใช้อีวานเนี่ยผมใช้ skill นี้เลยสอง skill ก็คือจะเป็นหลักๆจะเป็นโล่ครับ ก็คือช่วยให้เราไม่ตาย อ่าแล้วก็ skill passive มันก็ช่วยให้เราถึกด้วย แล้วของผมก็อัพมาอยู่แล้ว เพราะว่าผมใช้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาตัวที่สามนะครับที่ผมเลือกใช้ก็คือจะเป็นอสุรานะครับ อสุราเนี่ยที่ผมใช้มันเพราะว่ามี skill นี้ครับ เป็น skill mark หัวนะครับ ก็คือถ้าคนที่โดน skill นี้ใส่ครับ จะได้ รับผล ก็คือมุ่งมุ่งมั่นโจมตีนะครับ หมายความว่ามันเนี่ยจะเป็นเป้าหมายการโจมตีหลักของเรานะครับ คล้ายๆหลงลีครับที่ อ่าเขายั่วยุ แต่ว่าทีนี้เราไปปักหัวเขาแทน เขาก็จะโดนเป้าหมายของเรา ซึ่งที่ผมใช้ตัวเนี้ยผมจะเอามาปักหัวบอสนะครับ พอเราปักหัวบอสได้ปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะ combo ต่อด้วยนี่เลยครับเซอิน จริงๆไม่ต้องใช้เซอินก็ได้นะครับ แนะนำเป็นตัวที่เป็น damage เป้าเดียวที่แรงๆครับ sniper ก็ได้หรือปัดคาวก็ได้ หรือตัวที่เป็น damage เป้าเดี่ยวแรงๆ ซึ่งผมมีเซอิน ผมก็เลยใช้เซอินนะครับ ก็มา combo กันคือตัวนี้ปักหัวบอสเสร็จปุ๊บเราก็อ่าตัวนี้ ฟันหัวฟันบอสต่อ แล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามฮิวแล้วก็ยื้ออย่างเงี้ยครับเล่นวนไปมันก็จะไม่ตาย ต่อมาครับตัวสุดท้ายก็คือลีน่านะครับลีน่าเนี่ยผมอัพของให้เธออยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆในสาย support ช่วยในการลงด่านได้เยอะมากๆ ก็จะมี skill นี้ครับ ซึ่ง skill เนี้ยจะทำให้ยื้อชีวิตก็คือ heal ของเราครับ เป็น heal ที่แรงมากๆ แล้วก็ passive ทำให้คริแรงครับ อ่าส่วนต้านทานผมต้านทานผลอันนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะติดแน่นอนครับ Death แล้วผมใช้อีลีโอในการป้องกันแล้ว ผมก็เลยใช้อ่าตัว ลีน่าเนี่ยครับในการช่วย buff ความเสียหายแล้วก็ heal ทำให้เขาไม่ตาย ถ้าหนึ่งเขาก็ heal เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเกรดผล skill มาแล้ว เวลาตีธรรมดาเขาจะ heal ตัวที่เลือดน้อยที่สุดครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผมจะใช้เป็นตัวแมวครับน้องแมวก็จะเป็นบวก damage กายภาพ แต่ถามว่าจะใช้เป็นตัวอะไรก็ผมว่าได้ทั้งนั้นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือ ถ้าเราจะใช้เซตนี้ speed เราเนี่ยต้องมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับทำไมถึงต้องมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เพราะว่า turn แรกเนี่ยเราต้องให้เราออก skill ก่อนที่เขาจะเรียกลูกน้องมา พอเขายังไม่มีลูกน้องหมายความว่าอสุราเนี่ยเราจะปักหัวเขาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พอเราปักหัวเขาได้ปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะปักหัวเขายาวๆขอดูอีกรอบ ก็ skill ปักหัวนะครับ มันพอใช้มุ่งมั่นโจมตีเนี่ยมันจะโดนผลถึง ห้า turn ซึ่ง cooldown มันอ่ะแปดสิบแปดวิ แล้วมัน cooldown ทันอยู่แล้ว มันจะเหลือประมาณ สองสาม turn นะครับ ซึ่งพอ cooldown มาแล้วก็ใช้ skill นี้ต่อเนื่องเรื่อยๆ มันก็จะปักหัวบอสรัวๆจนจนบอสตายครับ ต่อมานะครับมาดูการจอง skill ล่วงหน้ากันบ้างนะครับ การจอง skill ของผมเนี่ยมาถึงผมก็จะปักหัวบอสก่อนเลย พอปักหัวบอสเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็เอาดาบฟันบอสต่อ หลังจากนั้นเราก็จะยื้อ skill นะครับ ก็คืออาจจะโล่ หรือจะ heal ก่อนก็ได้ เพราะว่าโล่กับ heal เนี่ยมัน combo กันคือมัน cooldown เท่ากัน พอมัน cooldown เท่ากันแล้วเนี่ยครับ มันจะทำให้อ่า cooldown วนมาเสร็จพอดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากะจังหวะให้มันใช้ดีๆครับ มันก็จะสามารถ cooldown มีใช้ตลอดเวลา ไม่มี heal ก็จะมีโล่เราใช้ตลอดเวลาทำให้ทีมเราเนี่ยไม่ตาย และพอเราใช้วิธีนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราไม่ตายแล้วก็อ่าเราไม่ได้ฆ่าลูกน้องมันด้วย เพราะเราใช้อสุรายิงแต่หัวบอสทำให้บอสไม่มี stack เพิ่มขึ้น นี่ครับ พอเราโจมตีแต่บอสเป้าเดียวนะครับ มันก็ skill นี้ก็จะไม่ทำงานเพราะลูกน้องมันไม่ตาย พอพอลูกน้องมันไม่ตายนะครับ ก็อ่า skill ลด cooldown ก็จะไม่ถูกใช้นะครับ skill ลด cooldown อันนี้คือถ้าเราฆ่าลูกน้องมันมันมันก็จะลด cooldown skill นี้ก็ไม่ถูกใช้งานแถม stack ที่จะเพิ่ม damage บอสก็จะไม่ไม่มี stack เพิ่มนะครับ หมายความว่าเขาก็จะตีเราเบาโอกาสที่เราจะตายก็น้อยลงนะครับ ผมก็เลยเลือก ผมก็เลยเลือกที่จะจัดเซตนี้นะครับ มาต่อสู้กับบอส เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเซตนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลย
สอดคล้องและก็
เนี่ยครับ ตัวมาถึงบอสจะยืนยืนอยู่ตัวเดียวนะครับ เรา speed มากกว่าเราก็ปักหัวบอสไปก่อน พอปักหัวบอสเสร็จบอสเขาก็จะใช้ skill เสกลูกน้องมา
ข้าจะลงทันสิ่งชั่วร้ายเอง
อันนี้วิวเหมือนอยู่ในสุสานครับ เขาก็ชุบชีวิต summon มา พอเราฟันเสร็จหลังจากนี้เราก็เล่นเป็น loop วนครับ จะเป็นฮิวก่อนก็ได้หรือโล่ก่อนก็ได้ แล้วก็วนไป
บทเพลงแห่งการรักษา
แต่ตัวนี้ต้องห้ามตายนะครับ เพราะว่าถ้าตายเนี่ยเราจะติด death ทันทีนะครับ ตัวลีโอเนี่ย ถึงแม้ของผมจะไม่ได้อัพให้เขาเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ สามารถพอยืนได้แล้ว
การพลังของเจ้า ฝากทุกคนด้วยนะ
นี่ครับ เรามี skill อะไรก็กดใช้ไปก่อนครับ แต่ถ้า skill ดาบมาผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยสอง skill เนี่ยแนะนำให้ใช้ก่อน ถ้าถ้ามันไม่ตายนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเราจะได้ burst เขาให้จบไวขึ้น ส่วนอันนี้เราก็จะทำให้เราปักหัวเขาตลอดเวลา
ความมืดจาก จงฟาดฟัน
นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะกางโล่ครับ
ไปพร้อมจันทรา
พอเรากางโล่เสร็จปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ย skill ยั่วยุของบอสอะที่เราปักไปยังเหลือตั้งสอง turn เราก็ cooldown เสร็จพอดีครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้แบบชิวๆเลย เราก็ปักหัวซ้ำเขาก็แทงบอสตัวเดิมครับ สังเกตว่าลูกน้องเขาเนี่ยเลือดไม่ลดเลย ต่อมานะครับ turn เราแล้วก็ใช้เซอินฟันเข้าไปครับ มันก็จะวน loop แบบนี้เรื่อยๆ แล้วเราก็ประคองทำ damage วนต่อไปครับ แล้วมันจะมี passive ของบอสอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อ ตอนบอสเหลือเหลือเลือดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ พอบอสเหลือเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็จะมีอมตะประมาณ อมตะประมาณ อ่าสาม turn ของเขา ก็คือ สามสิบ turn ครับ ถ้าเกิดวนครบทุกคน แต่ผมไม่ได้กังวลตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันเพิ่งผ่านมา สี่สิบ turn ซึ่งบอสเขาจะเลือดเหลือครึ่งหลอดอยู่แล้ว หมายความว่าต่อให้เราเสียไปอีก สามสิบ turn ยังไงเราก็ทัน สองร้อย turn อยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เนี่ยครับเราพยายามใช้ปักหัว แล้วก็ ดาบเซอินฟัน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นฮิวกับโล่สลับกันไปครับ แล้วก็ทำ damage ได้ก็ทำ
ก็ ตายซะ จงหายไปจาก
เนี่ยทุกคนดูนะครับ พอลูกน้องเขาไม่ตาย skill นี้ที่เขาเอาไว้ชุบชีวิต เขาก็ไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็ทำ damage บนไปครับ ตอนนี้บอสใกล้จะเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวพอเรา เดี๋ยวพอเซอินของเราแทงเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย เขาน่าจะติดอ่า buff เนี่ยครับเขาติด buff แล้ว เพราะเลือดเขาเหลือ เพราะเลือดเขาเหลือครึ่งหลอด อันนี้เดี๋ยวเราก็รอให้มันวน รอให้มันวนนะครับ อ่า ครบ สามสิบ turn ก็คือเรามีห้าตัวเขามีห้าตัวรวมเป็นสิบ turn นะครับ กว่าจะครบสามรอบของเขาก็คือ สามสิบ turn พอดี
ฝากทุกคนด้วยนะ
ระหว่างนี้เราก็ทำ loop เดิมครับ กดไปเรื่อยๆ ปักหัวเขาไปก่อนปุ๊บ ไม่ให้ buff นี้หาย เพราะถ้าเกิด buff นี้หายแล้วเราไม่ปักหัวต่อเนื่องเนี่ย มันอาจจะไปปักลูกน้องเขาได้ พอไปปักลูกน้องเขาเสร็จเนี่ยครับ บันเทิงเลย เพราะว่าเรามีแต่ skill เป้าเดียว
ความมืดจากห้วงอเวจี จงฟาดฟันไปพร้อมจันทราจงหายไปจาก
สังเกตว่าพอลูกน้องเขาไม่ตายนะครับ passive ที่มันจะ amp damage ครับให้ตัวหลักครับมันก็ไม่เพิ่มนะครับ พอมันไม่เพิ่มเนี่ย เรานี่แทบยืนสบายๆเลยครับ มันก็จะผ่านแบบชิวๆเลย อันนี้เขาเหลืออีก turn เดียวนะครับ เราให้ต่อให้เขาสามสิบ turn ยังไม่ถึงร้อย turn แล้ว
แกร่ง ยิ่งขึ้น
หมายความว่าไม่น่าเกินร้อยห้าสิบ turn ก็น่าจะจบนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพอพอเราฟันเสร็จ skill ปักหัวก็น่าจะ cooldown มาพอดี แล้วก็ใช้ปักหัวแล้วก็โล่ต่อ พอใช้โล่เสร็จ skill นี้ก็ได้จะมาพอดีครับ วิธีใช้ skill ของเซอินนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เซอินตามผมเนี่ย มันก็ใช้สอง skill แล้วก็กลับมาใช้มันได้นะครับ หมายความว่าทุกๆคนอื่นใช้สอง skill มันก็จะใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ พอเรากางเสร็จปุ๊บอันนี้ก็ turn หน้าตาเราเราก็ใช้เซอินได้ แล้วเราก็ไปใช้อะไรก็ได้สอง skill
ด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
อ่าแล้วก็กลับมาใช้อันนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้
จงหายไปจาก
ถามว่าสอง skill นี้คืออะไร เอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้อ่านสอง skill นี้เลยครับว่าสอง skill นี้คืออะไร เพราะว่ามันไม่ได้ใช้นะ อันนี้เป็นโจมตีศัตรูเดี่ยวครับ เราสามารถใช้ก็ได้นะ มันเอาไว้ลดเกราะศัตรูได้เหมือนกัน อ่านี่อ่านกันสดๆร้อนๆเลย ก็คือลดพลังป้องกันนะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ น่าใช้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต่อไปเราอาจจะใช้อันนี้ก็ได้ครับ จะได้ฟันแรงๆ จริงๆตัวนี้เราเอามากันเดสขอแค่เขาไม่ตายก็เพียงพอ เราต้องปักหัวก่อน พอปักหัวเสร็จลด ลดเกราะเขา แล้วก็ฟันหัวของเซอินต่อ นี่ผมลืมดูเลือดเลยครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าลูกน้องเขา damage ไม่มีเลย เรานี่ยืนชิลมาก
ความมืดจากห้วงอเวจี จงฟาดฟัน ไปพร้อมจันทรา จงหายไปจาก
นี่ต่อไปเราฮิวต่อครับฮิวต่อเสร็จฟันของอีวานก็ได้ แล้วก็ฟันของเซอินต่อ อันนี้ต้องบอกว่าผมลงครั้งแรกนะครับ เป็นการผ่านครั้งแรก ลูกน้องเขาเนี่ยมันจะมี skill ตีติดเลือดไหลครับ แต่ว่ามัน มันไม่ค่อยแรงนะ ผมก็เลยไม่ได้อธิบายเพิ่มเข้าไป แถมตัวฮิวเราก็มีค่อนข้างเยอะ อ่ะทีนี้ก็จบแล้วครับ ผ่านมาได้อย่างสวยงาม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้ากับซีรีส์หอคอยแห่งบททดสอบนะครับ ชั้นหน้าก็คงจะเป็นชั้นที่สิบ และเจอกันครับ สวัสดีครับ